หาดปากเม็ง รถเต็มเลยพี่น้อง ชายหาดปากเม็งครับ
พี่มีลงมาที่ชายหาด
ชายหาดมา ฝากพี่ฝากน้อง ชายหาดปากเม็ง ลุงสอก็มาทะเล มาปักษ์ใต้ได้หลายมื้อหลายวันครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้มาอำลาพาจาก อยู่หาดปากเม็ง จังหวัดตรังครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ใกล้แต่สิค่อยสิค่ำลงแล้ว ตะเว็น บาดนี้ลุงสอก็สิได้ขออวยกลับบ้านกลับช่อง กลับอีสานบ้านก่อนเด้อ ทะเลเอ้ย โอกาสหน้าฟ้าใหม่ ลุงสอก็จั่งสิได้มาพ้อมาพบใหม่เด้อ ทะเล พระอาทิตย์ก็กำลังสิลับขอบเขา สิลงทะเลพอดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงสอสิขออำลาพาจากหาดปากเม็งไปก่อนเด้อ ขออำลาพาจากภาคใต้ไปก่อน โอกาสหน้าฟ้าใหม่ จั่งสิหาคลิปดีๆ หาหม่องดีๆ สวยๆ งามๆ มาฝากพี่ตอนน้อง ตอนนี้ก็ลุงสอก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ จั่งพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง